สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง 20 Thailand Wiz ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์มอเตอร์ไซค์และพาหนะสุดเจ๋งจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์สายทัวริงระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี 2026 ด้วยความอลังการทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง 2026 Honda Gold Wing รถมอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับพรีเมียมที่ถือว่าเป็นที่สุดของความสบายความหรูหรา และความไฮเทคในโลกของสองล้อ Honda Gold Wing รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ ที่ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Gold Wing ไว้ครบถ้วน ไฟหน้าถูกออกแบบ ให้ดูทันสมัย ด้วยเลดแบบเต็มระบบไฟเลี้ยว และไฟท้ายก็เช่นเดียวกันถูกออกแบบ ให้รับกับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัวบังลมหน้าสามารถปรับระดับได้อัตโนมัติตามความเร็วของรถ และช่วยลดแรงปะทะจากลมได้อย่างยอดเยี่ยม มิติของตัวรถมีขนาดใหญ่สมกับการเป็นรถทัวริง โดยมีความยาวประมาณ 2,580 มิลลิเมตร ความกว้าง 925 มิลลิเมตร และความสูงรวมกระจกประมาณ 1,430 มิลลิเมตร ความสูงเบาะนั่งอยู่ที่ 745 มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขับสามารถวางเท้าได้อย่างมั่นคงแม้ในขณะที่จอดน้ำหนักรวมของตัวรถอยู่ที่ราว 385 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าหนักพอสมควรแต่ด้วยการออกแบบระบบช่วงล่างและเฟรมใหม่ ทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ หัวใจสำคัญของ 2026 Honda Gold Wing คือเครื่องยนต์แบบ 6 สูบนอนขนาด 1,833 ซีซีแบบ SOHC 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังสูงสุด ประมาณ 125 แรงม้า ที่ 5,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 170 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์ DCT หรือ Dual Clutch Transmission แบบ 7 สปีดพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 โหมดได้แก่ Two Sport Econ และ Rain ทำให้สามารถปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ และระบบเกียร์ให้เหมาะกับสภาพถนน และสไตล์การขับขี่ได้อย่างยืดหยุ่น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Gold Wing รุ่นใหม่ ทำให้ลดแรงสะเทือนจากพื้นถนน และเพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวแบบโปรทั้งพร้อมระบบปรับความแข็งของโช้คแบบไฟฟ้าทำให้สามารถตั้งค่าการตอบสนองได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นการขับคนเดียว หรือมีผู้โดยสารและสัมภาระเต็มพิกัด ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ ABS และ Combined Braking System ช่วยให้การเบรกทำได้อย่างปลอดภัย และมั่นใจในทุกสถานการณ์ล้อหน้ามีขนาด 18 นิ้ว ส่วนล้อหลังขนาด 16 นิ้ว พร้อมยางแบบทัวริงที่ให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมแม้ในสภาพพื้นผิวที่เปียก จุดเด่นอีกอย่างของ Gold Wing 2026 คือเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาแบบจัดเต็มหน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วแบบ TFT เต็มรูปแบบรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทาง GPS แบบในตัวการเชื่อมต่อบลูทูธ และระบบเสียงรอบทิศทางจากลำโพงคุณภาพสูงที่ติดตั้งอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงมีช่องเสียบ USB และช่องจ่ายไฟ 12 V สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ฟีเจอร์อีกหนึ่งอย่างที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายคือระบบ Smart Key ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถสตาร์ทรถล็อกและปลดล็อกรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจแบบเดิมๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ Hill Start Assist ที่ช่วยให้ขับ